ก็คือการที่พระองค์ได้ ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก็คือรู้ความจริงสี่ประการเรียกว่าอริยสัจสี่ เมื่อพระองค์รู้องค์เดียว รู้พระองค์เดียวแล้ว พระองค์ไม่ไม่ได้ไม่ได้สอนต่อไม่ไม่ไม่ได้ได้ได้ นำไปเผยแผ่ต่อ ธรรมนั้นก็ก็คงจะมีความหมายอยู่เฉพาะพระองค์ คงไม่ได้มีแบบอย่างให้ให้เราเห็นจนจนมาจนถึงทุกวันนี้ ว่า สังคมสงฆ์การเกิดขึ้นของสงฆ์ นั้นไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้แต่เกิดขึ้นเมื่อครั้งพุทธกาล นะ การที่สงฆ์เกิดขึ้นนี่แหละเป็นสิ่งที่น่าศึกษามากว่า พระองค์ ได้จงใจพระองค์ได้ได้ตั้งใจว่าจะสร้าง สงฆ์ไหม หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้ พระองค์ก็ยังยังอุทานก่อนว่าเออธรรมนี้ เป็นธรรมอันปาณีธรรมนี้ช่างลึกซึ้ง ยากจะหยั่งถึง เป็นสิ่งที่ล้ำลึก มนุษย์ธรรมดาผู้ไม่มีศรัทธาผู้ไม่ได้ ใฝ่ในในการหลุดพ้นเลย เขาจะเข้าใจหรือเขาจะเขาจะเอื้อเฟื้อ ใส่ใจหรือเงี่ยหูฟัง หรือ จึงเป็นเหตุทำให้พระองค์ก็ยังยังยัง อุทานใน พระทัยว่า จะสอนดีหรือไม่นะ ก็คืออริยสัจสี่นี่แหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสี่ประการ และพระองค์เห็น สี่อย่างนี้อย่างถ่องแท้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือจนเห็นเป็นไตรลักษณ์